สวัสดีครับผมอ่ะผมอาร์มนักเตะนะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมา preview เอ่อ preview ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางบอร์นมัธนะครับ ในวันที่ สาม มกราที่จะถึงนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวเราก็มา preview กันก่อนครับ ให้ทัศนะให้อะไรยังไงกันก่อนครับเผื่อไว้เป็นประกอบการตัดสินใจของท่านท่านผู้ฟังกันได้ครับ เดี๋ยวมาดูครับตรงนี้ วันนี้ก็ เล่นกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดครับบ้านของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผู้ตัดสินก็เป็นทางด้านไมเคิลสลิปบิรีนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับห้านัดหลังนะครับ ไปชนะมาสามนะครับ แล้วก็แพ้ไปสองครับ นัดล่าสุดนี่โอ้โหถือว่าส่งท้ายปีได้อย่างสวยงามนะครับสามสิบเอ็ดธันวาปีหกห้าครับ ไปเอาชนะทางด้าน อ่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอ้โหแล้วส่วนทางด้านสภาพทีมครับตรงนี้มาคัสแรชฟอร์ดนี่ก็เกมนี้ก็พร้อมน่าจะได้มาลงตัวจริงแล้วนะครับหลังจากที่เป็น super sub นะครับที่ เป็นตัวสำรองถูกเปลี่ยนลงมาเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแหมส่วนทางคนอื่นนี่ก็ โอ้โหวันนี้ก็ แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็น่าจะได้เป็นตัวสำรองครับ แล้วเซลทางด้านเจดอนซานโชนี่ก็ต้อง พักสภาพความพร้อมของทางด้านจิตใจนะครับแล้วก็ทางด้านสภาพร่างกายนะครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงครับเดี๋ยวมาดูครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับเดวิดเดเคอาร์ครับคนดีคนเดิมครับแหมไม่ใช่ใครที่ไหนครับแล้วก็เป็นทางด้านอารอน วันบิซาก้าครับราฟาเอลวารานครับเลซันโดมาร์ติเนสครับลุคชอครับ อาเซมิโร่คริสเตียน เอริกเซนแล้วก็ทางด้านแอนโทนีนะครับบรูโน่เฟอร์นันด์ ส่วนทางด้าน ไมคัล รัชฟอร์ดครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านแอนโทนีมาซิยาวครับโอ้โหถือว่าจัดทัพกันนี่มากันชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาดูทางด้านบอร์นมัธกันบ้างครับตรงนี้ห้านัดหลังสุดครับแพ้ไปสามครับโอ้โหชนะไปสองครับส่งท้ายปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไปแพ้คริสตัลพาเลซมาศูนย์ประตูต่อสองครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมโอ้โหสภาพทีมตอนนี้ก็โอ้โหแข่งไปเจ็ดนัดแพ้ไปแล้วหกครับ แล้วก็ ถือว่า แล้วแล้วเสียประตูไปนี่สามสิบหกประตูครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ครับซึ่งมากกว่าทุกทีมเลยครับโอ้โหถือว่าสถานการณ์นี่ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เลยนะครับส่วนทางด้านบรอนมัธ กุนซือของทางด้านเจอรี่โอนิลครับเดี๋ยวมาดูครับผู้เล่นก็น่าจะใช้สิบเอ็ดตัวผู้เล่นชุดเดิมที่ไปแพ้ทางด้านคริสตัลพาเลซมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ ใช้มีใครอะไรยังไงบ้างมาดูครับตรงนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับ มาในแผน ห้าสามสอง ครับ มาร์คทเวิร์สครับเป็นผู้รักษาประตูครับเจดอนแอนโทนีครับอดัมสมิธครับมาร์กอสเซเนซี่รอยเคลลี่จอแดนเซมูราลุยส์คุกนะครับแล้วก็ เจฟเฟอร์สันเลอมาครับฟิลิปบิลลิงแล้วก็โดมินิกโซลันสกี้นะครับ หน้าก็เป็นทางด้านคีเฟอร์มัวครับโอ้โหตรงนี้ มาดูครับสถิติให้ตรงนี้กันแม่ พบกันสิบนัดนะครับกับทางแมนยูนะครับ โอ้โหแมนยูชนะเจ็ดครับบอร์นมัธชนะสองครับแล้วก็เสมอไปที่หนึ่งครั้งครับ สถิติที่เจอกันล่าสุดครับแมนยูกดไปห้าประตูต่อสองครับในปีสองพันยี่สิบสองครับโอ้โหตรงนี้อย่างนี้ฟันธงเลยครับคู่นี้นะผมฟันธงเลยแมนยูวันนี้สามประตูต่อศูนย์ครับชนะแน่นอนครับในโอลด์แทฟฟอร์ดครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับทันต่อยังไงส่งเสียงเชียร์ดังๆเลยครับสวัสดีครับ